ดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาน่าเอ็นดู น้องเหมียวน่ารักค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆไปทางไหนน้อพี่น้องข่อยไปทางไหนน้อป๊าดบ้านนี้ เอฟ ซี คือหลายแท้เปิดไปเบิ่งเขาเจ้าคือหลายแท้มาเขียเหย้ามาหลับแล้วเสือน้อยหลับแล้วพี่น้องมือหลับแล้วเสือน้อยหลับแล้วใหญ่เบิ่งเสือน้อยเด้อพี่น้องเสือน้อยหลับเบิ่งเสือน้อยอย่าเข้าพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นนอนเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นหลับตามึงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่เสือน้อยเด้น่ะเสือน้อยหลับตามึงๆอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเพิ่นเพิ่นนอนหลับตาอยู่พี่น้องหลับตาหลับตานอนสบายเลยเสือน้อยโอ้ยวัดป่าคือหลายวัดป่าแท้น้อเสิร์ชเบิ่งใน Google คือหลายวัดป่าแท้น้อพี่น้องเอ้ยชื่อวัดป่าวัดนี้คือหลายวัดแท้น้อตกลงวัดใดแน่น้อเนี่ยถามแม่ก็บ่รู้จักนำพระเพิ่นเอาน้องไปบวชเอาไปว่าเอาไปวัดอั่นมื้อวานนี่ก็ว่าไปวัดปทุมธานีมื้อนี้อีแม่ก็ว่าไปเอาวัดอั่นนครปฐมวัดป่านิมิตรหลายวัดคือหยังนี่แหมพี่น้องจักสิวัดป่าใดอันพระเพิ่นมาเอาน้องไปเพิ่นว่าอันสิเอาไปบวชว่าซั่นว่าแต่ว่าเขาก็บ่บวชให้ทันทีดอกก็อยู่เป็นเดือนเซาเหล้าเซายาพู้นล่ะเขาก็สิบวชให้เขาเอาไปกล่อมเกลานิสัยใหม่ให้พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อว่าพระโทรมาว่าเอาไปอั่น วัดป่า วัดป่านิมิตร อยู่นครปฐมก็มีวัดป่านิมิตร อยู่ อั่น ปทุมธานีก็มีวัดป่านิมิตร มันหลายหม้องให้ search ใน Google จักสิวัดใดเป็นวัดใดพี่น้องเอ้ย หลายวัดให้ อยากรู้ว่าวัดใดแท้นะ แม่เลาก็เคยความจำบ่ค่อยดี ผู้เฒ่าแล้วเนาะ อายุเลาแปดสิบกว่าแล้ว เลาก็บ่ค่อยจำแม่นปานใด ตาเลาก็บ่ค่อยดี เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสินั่น ว่าสิไปสืบเบิ่งน้องน่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสินั่นพี่น้องเอ้ย สิได้รู้ ไปเห็นกับตาแท้แท้จั่งค่อยสิเบาใจได้ เงินก็บ่มีได้เสื้อผ้าชุดสองชุดหนึ่งไปนำเพิ่น เพิ่นมาเอาไปฟ้าวฟ้าวมาเอาฟ้าวฟ้าวก็ฟ้าวไปฟ้าวนั่น โอ้ย คิดนำน้องอยู่ ชั่วดีก็สายเลือดกัน คันไปเห็นหม้องอยู่หม้องเซาก็สิได้เบาใจ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เบาใจปานใดดอก ยังกังวลอยู่พี่น้องเอ้ย ชั่วก็เกิดมาก็บ่อยากกันนั่นน่ะ คันเราไปเห็นเพิ่นอยู่ดีกินดีเราก็จั่งค่อยสิ อั่น ไคคืนมานี่ ตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ ความจิตใจยังกังวลอยู่พี่น้อง ยังบ่อันนั้นอยู่ อิ อุเบกขาก็วางบ่เฉยปานใด คันสมมุติว่าให้เปอร์เซ็นต์น่ะก็ประมาณจัก อั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขามาขายกับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เขามาขายกับข้าวกับน้ำ